สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ย UK Supon Channel นะคะ วันนี้ก็มาสวัสดีตอนเช้าๆนะคะ เพื่อนที่อยู่ที่ไทยนะคะ แล้วก็ UK นะ ปุ้ยก็มาสวัสดีตอนเช้านะคะ แล้วก็สวัสดีนะคะสำหรับวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์นะ อันนี้ปุ้ยก็ซักผ้าแล้วก็ทำช่องไปด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ ปุ้ยก็มาสวัสดีตอนเช้านะคะ ทักทายนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากทักทายพูดคุยนะคะ ก็ส่งข้อความทิ้งเอาไว้เด้อหรือว่าสนใจสินค้าเข้าไปดูใน FB Supon Irwin นะคะ แล้วก็ทิ้งข้อความเอาไว้เดี๋ยวปุ้ยตอบกลับไปนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปุ้ยได้ตัวบัตนี่มาใหม่นะ ปุ้ยก็จะเอามาไว้ลองเกลี่ยนะคะรองพื้นนะคะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะปุ้ยก็จะเริ่มจากตัวนี้เลยนะ นะคะ เกลี่ยอยู่แต่ทำไมมันไม่ค่อยจะขึ้นนะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะปุ้ยก็จะลงนะคะ ลงที่ใบหน้านะ ค่ะแล้วก็อย่าลืมลงที่คอด้วยนะคะ มันจะได้สม่ำเสมอเด้อ นะคะ นะคะ เสร็จแล้วนะคะปุ้ยก็จะลงตัวนี้นะคะ จะลงตัวนี้นะตัวนี้นะคะ ก็จะบีบออกมาอย่างนี้ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ลองทาดูนะคะ เย็นนะคะ ลูกสาวปุ้ยก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ ซื้อโต๊ะเรียนทำการบ้านให้ใหม่นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ <laughs> จะรายจ่ายแน่นหน่อยนะคะ เพราะว่าปุ้ยเพิ่งกลับมาจากพักผ่อนนะคะ มาจากเที่ยวกับครอบครัวนะ แล้วก็ ต้องซื้อ ของนะคะ เปิด เรียนนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะต่อไปนะ เนี่ย แล้วก็ ชุดนักเรียนใหม่ของเขานะคะ โตเป็นสาวแล้วนะคะมามีก็ <laughs> ต้อง นะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็ ใส่ ครีมบำรุงใบหน้าเสร็จแล้วนะคะปุ้ยก็จะลงที่รองพื้นนะคะ ได้มาใหม่นะ ตรงนี้เลยนะคะจัดเลยนะ ก็ไม่ลงเยอะนะคะ นิดหน่อยนะ แต่อย่าลืมลงคอด้วยนะคะ นะ เสร็จแล้วนะคะปุ้ยก็ได้ตัวใหม่มานะตัวนี้นะ ค่ะก็ วนนะคะ ไม่รู้ว่าใช้ดีหรือเปล่านะแต่ปุ้ยก็แบบ แต่คือแบบปุ้ยอยากให้มันสั้นกว่านี้นะ <laughs> แต่คือมันยังยาวอยู่นะแต่แบบก็ยังได้อยู่ค่ะยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะ เห็นไหมคะ ยังได้อยู่นะ คือเกลี่ยให้เข้ามาเสร็จแล้วนะคะพี่ก็จะลง แป้งพับเลยเด้อ พับนะคะตัวนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะพี่ยังมองหาตัวใหม่ๆอยู่นะยังไม่ได้เลย นะคะแต่ก็จะซื้อมาใช้เพิ่มเด็ก ก็คือใช้ดีค่ะ ลองซื้อมาใช้ดูนะปุ้ยก็ลองหลายๆตัวนะก็คือไม่รู้ว่าจะ คือ อันนี้นะคะก็คือที่ปุ้ยถนัดนะ นะคะ นะคะเสร็จแล้ว นะคะเสร็จแล้วนะ ปุ้ยก็จะ ตัวนี้นะคะ <laughs> แป้งนี้นะคะเกลี่ยหน้านิดนึงนะให้มันเข้ากันนะ เสร็จแล้วนะคะก็จะลงตัวนี้นะคะแป้งฝุ่นนะคะแป้งฝุ่น นะคะเสร็จแล้วก็ความอย่างนี้นะคะมันก็จะ เห็นไหม ค่ะแล้วก็ โบ๊ะเลยโบ๊ะเลยค่ะ <laughs> นะคะ ก็ลงไป นะคะเสร็จแล้วก็ลงไปด้วย เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็ ต่อไปนะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ ปุ้ยก็จะลงสีน้ำตาลอ่อนเด้อ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ ต่อไปนะคะ ปุ้ยก็จะทา ตัวนี้ก่อนนะคะ ปุ้ยอยากจะใช้ รองพื้นนะ หอมนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบบสองหัวนะคะ ปุ้ยไม่ขอเอ่ยชื่อแบรนด์นะ <laughs> เดี๋ยวเห็นเพื่อนๆคงเห็นเองนะ เสร็จแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะทาลิปตัวนี้นะ ตอนนี้ก็มองลิปสติกแบบรุ่นใหม่เข้ามาเยอะนะ ปุ้ยก็เดี๋ยว จะมองแล้วก็เอามาใช้นะ ปุ้ยคิดว่าน่าจะช็อปช่วงคริสต์มาสหรือเปล่า นะคะ นะคะ นี่ทาละ เสร็จแล้ว นะคะ มันก็จะวาวแล้วก็ ง่ายต่อการทานะ เวลาเราทาลิปมันลงไปก่อนนะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ปุ้ย UK Support Channel ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ปุ้ย UK Support Channel ต้องขอลาไปก่อนรวยๆปังๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย